สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันที่ 14 กันยาย
กันยายน พ.ศ. 2566 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับ จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองภูนะครับ หรือว่าในพื้นที่ตำบลพายุนะครับ เขตบาโก วันนี้นะครับวันที่ 13 กันยายนนะครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ เมื่อเวลา 13:35 นาที กองกำลัง PDF นะครับและกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับได้ใช้หน่วยแม่นปืนหรือว่าหน่วยสไนเปอร์นะครับไปซุ่มโจมตี ทหารพม่านะครับคามายาที่ 701 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ตำบลพายูนะครับอยู่ในเขตบาโก กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลัง PDF นะครับได้ใช้หน่วยสไนเปอร์นะครับไล่ไปหลักซุ่มยิงทหารพม่านะครับคามายาที่ 701 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ตำบลพายูเขตบาโก กองกำลัง PDF และกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับได้ใช้หน่วยสไนเปอร์นะครับไล่ไปบุก โจมตีฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ตำบลพายู กองกำลัง PDF และกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับได้ใช้ มือแม่นปืนหรือว่ามือสไนเปอร์นะครับได้บุกยิงทหารพม่านะครับได้เสียชีวิต 3 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ 1 ราย วันนี้นะครับปฏิบัติการของกองกำลัง PDF และกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับก็มาทุกรูปแบบนะครับมาทุกพิถีทางนะครับโจมตีทางอากาศก็มีนะครับได้ใช้หน่วยแม่นปืนหรือว่าหน่วยสไนเปอร์หลักซุ่มโจมตีก็มีเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลัง PDF และกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับในพื้นที่ตำบลพายูนะครับเขตบาโก้นะครับวันนี้ก็เลยออกปฏิบัติการได้ใช้หน่วยแม่นปืนหรือว่าหน่วยสไนเปอร์นะครับไปหลักซุ่มโจมตีทหารพม่านะครับคำยาที่ 701 นะครับในพื้นที่ตำบลพายูเขตบาโก้นะครับวันนี้กองกำลัง PDF และทหารพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ นะครับเรามาดูข่าวที่2กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเวทเลตรัสซินนะครับวันนี้กองกำลัง CDF นะครับไล่บุกโจมตีได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศหลายลูกนะครับในพื้นที่เมืองเวทเลตนะครับกองทัพพม่าคำยาที่ 103 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเวทเลตรัสซินครับ วันนี้นะครับวันที่ 13 กันยายนนะครับเมื่อเวลา 11:30 น.นะครับกองกำลัง CDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศหลายลูกนะครับในพื้นที่เมืองเวทเลตรัสซินครับ กองทัพพม่านะครับคำยาที่ 103 นะครับซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่นะครับมีกำลังพลอยู่ประมาณ 120 กว่านายนะครับกองกำลัง CDF นะครับได้พยายามเข้าโจมตี หลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับทหารพม่ามีการป้องกันไว้อย่างแน่นหนานะครับกองกำลัง CDF ยังไม่สามารถที่จะเข้าโจมตีทางภาคพื้นดินได้นะครับวันนี้ก็เลยใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศแทน วันนี้นะครับทางฝั่งของกองกำลัง CDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับฐานทัพของกองทัพพม่าคามายาที่ 103 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองแวดแลดรัฐสิน กองกำลัง CDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับส่งผลให้มีทหารพม่านะครับได้เสียชีวิต 5 ราย ได้รับบาดเจ็บ 3 รายนะครับหลังจากที่ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองกำลัง CDF นะครับประสบความสำเร็จนะครับได้ใช้โดรนเข้าโจมตีฐานทัพของกองทัพพม่านะครับคามายาที่ 103 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองแวดแลดรัฐสินครับ ในเวลาต่อมานะครับทางทัพพม่าไม่พอใจนะครับได้ประสานงานไปอย่างพื้นที่ในเมืองนะครับทหารพม่า ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์1ลำนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับกองกำลัง PDF ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับส่งผลให้กองกำลัง PDF ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป กองกำลัง PDF นะครับถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปอย่างปลอดภัยนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกำลัง PDF CDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองแวดลัดรัฐสินครับ นะครับเรามารู้ข่าวที่3กันต่อนะครับมารู้ความช่วยเหลือหรือว่ามีผู้มีน้ำใจนะครับมาบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องผู้ลี้ภัยในพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกาเลนีนะครับวันนี้วันที่ 13 กันยายน เมื่อเวลา 12:15 น.นะครับก็มีพี่น้องชาวบ้านนะครับหรือว่าผู้มีน้ำใจจิตศรัทธา มาบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งนะครับขนมนะครับให้กับผู้ลี้ภัยในพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกาเลนีนะครับวันนี้ก็มีผู้มีน้ำใจจิตศรัทธานะครับก็มาบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง อาหารการกินนะครับให้กับพี่น้องผู้ลี้ภัยนะครับหลายร้อยชีวิตที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยนะครับตามตะเข็บแนวชายแดนรัฐกาเลนีเมืองตีมอโซนะครับวันนี้ก็มีพี่น้องผู้มีน้ำใจจิตศรัทธานะครับก็มาบริจาคสิ่งของให้อย่างต่อเนื่อง การปะทะกันระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับในพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกาเลนีนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้ใช้ปืนใหญ่นะครับเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างหนักนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบก็ยังมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องชาวบ้านยังไม่สามารถที่จะกลับไปยังบ้านเรือนของตัวเองได้นะครับก็จำใจ ต้องอยู่ค่ายพักพิงชั่วคราวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ในพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะเรนีนะครับ มีพี่น้องชาวบ้านหลายร้อยชีวิตนะครับ ต้องทนอยู่นะครับ ไม่ได้กลับบ้านของตัวเอง อยู่ในศูนย์ค่ายพักพิงชั่วคราวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ในพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะเรนีครับ นะครับเรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองซาลินเขตภูมิภาคนะครับ วันนี้นะครับก็มีพี่น้องชาวบ้านนะครับจำนวนมากเช่นกันนะครับ หลายร้อยคนเช่นกันนะครับ ในพื้นที่เมืองซาลินเขตภูมิภาคนะครับ มีพี่น้องชาวบ้านได้อพยพหนีภัยสงครามนะครับ ระหว่างการสู้รบของกำลัง PDF และทหารพม่านะครับได้ปะทะกันระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับ พี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกลับไปอย่างบ้านเรือนของตัวเองได้เช่นกันนะครับ ในพื้นที่เมืองซาลินเขตภูมิภาค วันนี้นะครับได้มีผู้มีน้ำใจจิตศรัทธานะครับนำผ้าห่มนะครับ อาหารการกินข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็มาบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องชาวบ้าน ที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยนะครับ ในพื้นที่เมืองซาลินเขตภูมิภาค วันนี้นะครับได้มีผู้มีน้ำใจจิตศรัทธานะครับ ก็มาบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องผู้ลี้ภัยนะครับ ในพื้นที่เมืองซาลิน เขตภูมิภาคนะครับ วันนี้ระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับ มีพี่น้องประชาชนประมาณ 500 คนนะครับเตรียมอพยพหนีภัยสงครามนะครับ มาอยู่ในค่ายพักพิงชั่วคราว ตามตะเข็บแนวชายแดนเมืองซาลินนะครับ อยู่ในเขตภูมิภาคนะครับ วันนี้ก็มีผู้มีน้ำใจจิตศรัทธานะครับ ก็ทยอยเข้ามาบริจาคสิ่งของให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับผ้าห่ม วันนี้นะครับก็ยังมีผู้มีน้ำใจจิตศรัทธานะครับได้ทยอยเข้ามาบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องผู้ลี้ภัยอย่างต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่เมืองซาลินเขตภูมิภาค สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองซาลินก็ค่อนข้างตึงเครียดอยู่นะครับกองกำลัง PDF ก็ยังคงตึงกำลังอยู่ในพื้นที่นะครับทางพม่าก็ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เช่นกันนะครับ การปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ ในพื้นที่เมืองซาลิน เขตภูมิภาคนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปอย่างบ้านเรือนของตัวเองได้นะครับ อยู่ในค่ายพักพิงชั่วคราวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ในพื้นที่เมืองซาลิน เขตภูมิภาคนะครับ เรามาดูข่าวต่อมานะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองตากองนะครับ อยู่ในเขตรัฐมันตะเลนะครับ วันนี้ก็กำลัง PDF และทหารพม่านะครับเลยปะทะกันอย่างหนักนะครับ ทางเข้าเมืองตากอง เขตรัฐมันตะเล วันนี้นะครับวันที่ 13 กันยายนนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกากองกำลัง PDF และทหารพม่านะครับได้ปะทะกันอย่างหนักนะครับทางเข้าเมืองตากองเขตรัฐมันตะเล สุราตระเวนของกองกำลัง PDF และทหารพม่านะครับได้ปะทะกันอย่างหนักนะครับทางเข้าเมืองตากองเขตรัฐมันตะเล กองกำลัง PDF นะครับกำลังพลประมาณ 30 กว่านายนะครับทหารพม่ามีกำลังพลอยู่ประมาณ 15 นาย กองกำลัง PDF เพียนก่อนนะครับได้เปิดฉากยิงถล่มทหารพม่านะครับได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ 40 นาทีนะครับทางเข้าเมืองตากองเขตรัฐมันตะเล กองกำลัง PDF ได้โจมตีเลยปืนใหญ่นะครับ RPG นะครับได้ยิงถล่มทหารพม่า ขณะเดียวกันทหารพม่าก็มีการยิงตอบโต้กองกำลัง PDF ด้วยเช่นกันนะครับการปะทะกันประมาณ 40 กว่านาทีนะครับส่งผลให้มีทหารพม่านะครับได้เสียชีวิต 3 ราย ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ไล่รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นฝั่งที่หลักซุ่มโจมตีทหารพม่านะครับหลังจากที่กองกำลัง PDF นั้นได้เห็นทหารพม่านะครับพยายามที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองตากองเขตรัฐมันตะเล การปะทะกันวันนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ 40 นาทีนะครับหลังจากนั้นเสียงปืนสงบลงนะครับทหารพม่านะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับกองกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่านะครับได้เสียชีวิต 3 รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีก 1 รายนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองตากองเขตรัฐมันตะเล กองกำลัง PDF นะครับยังสามารถยึดอาวุธปืนของกองทัพพม่านะครับเอาไว้ได้ 3 กระบอกนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับวันนี้ได้ออกปฏิบัติการ ได้เข้าโจมตีทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันทหารพม่านั้นก็เลยพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองตากองอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นแทบทุกวันนะครับในพื้นที่เมืองตากองเขตรัฐมันตะเลครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ